อ้าวเริ่มแล้วเหรอจ๊ะทุกคนคะไม่ต้องงงนะคะว่า เอ๊ะตอนนี้น้องบอลพามาคาเฟ่อะไรทำไมมันมินิมอลขนาดนี้ ตอนนี้ค่ะปอนอยู่ที่ Samsung Experience Store ที่สาขา Central World by TG FONE นั่นเองนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Galaxy Me Style by TG FONE จะแนะนำนิดนึงทุกคนเผื่อใครแบบผ่านมาแถวนี้นะ ที่สาขา Central World ตอนนี้เขามีแบบเป็นจุดถ่ายรูปให้แบบมีความแบบมินิมอลมาลงมาถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้กันได้ แต่ว่าวันนี้ที่ปอนมาที่สาขาเพราะว่าปอนจะมาซื้อโทรศัพท์เพิ่มค่ะ เครื่องเดียวมันไม่พอหรอกต้องซื้อเพิ่มแต่ปอนไม่มีบัตรเครดิต ใช้บัตรประชาชนแค่1ใบก็สามารถผ่อนได้จะทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะพี่คะพอดีหนูจะมาซื้อตัว Flip 4ตัวเนี้ยค่ะ แต่ว่าหนูไม่มีบัตรเครดิตอะมีบัตรประชาชนแค่ใบเดียวทำยังไงได้บ้างอะคะ
ครับทางซัมซุงเราครับก็จะมีตัวโปรแกรม Finance Plus นะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของ ลูกค้าที่ไม่มีบัตรเครดิตนะครับก็สามารถใช้บัตรประชาชนนะครับแค่ใบเดียวนะครับรู้ผลภายใน3นาทีเลยครับ
3 นาทีเองเหรอ
ใช่ครับ
งั้นหนูสมัครเลยค่ะ จัดไป
ได้เลยครับ
ช่วยเอาบัตรไปเลยพี่ นี่ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวโปรแกรมตัว Finance Plus นะครับซึ่งตัวนี้ครับจะใช้ในเรื่องบัตรประชาชนครับแค่ใบเดียวนะครับซึ่งตัวนี้ครับจะสามารถรู้ผลในทันทีเลย3นาทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็อันดับแรกครับก็คือ ให้ลูกค้าครับกรอก
เบอร์โทรใช่ไหมคะ
เบอร์โทรศัพท์ใช่ครับ ตอนนี้
แล้วอย่างนี้ใครก็สมัครก็ได้เหรอคะพี่
จริงๆแล้วครับก็ใครๆก็สมัครได้ครับ
มีบัตรประชาชนก็สมัครได้เลยโอเค
ใช่ครับขอมีบัตรประชาชนครับ เป็น C Flip 4นะครับตอนนี้
ใช่ครับ
เป็นความจำอยู่ที่128นะครับ
ใช่ครับตัว4นะ
ตัวนี้ครับก็ให้กรอกในเรื่องของข้อมูลลูกค้าใช่ครับ
ข้อมูลใช่ไหมคะได้เลย
หลังจากที่เรายืนยันตัวข้อมูลไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของการยืนยันใบหน้านะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
เอา สวยๆนะคะพี่ <laughs>
เดี๋ยวจะมีตัวOTP ครับไปที่เบอร์ของ
ได้เลยค่ะ
นี่นะครับก็จะมี รุ่นที่เนี่ยครับที่จะขึ้นมาที่ลูกค้าสามารถ
สามารถซื้อได้ใช่ไหมคะ
ซื้อได้ใช่ครับ
เอาเป็น Flip ค่ะ ขอดูก่อนนะอ๋อมีตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่ ไล่ไปเลยเหรอ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็น10 24 เดือนเลยครับผม
โห
ครับ
24 เดือน 2 ปีเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่
คุ้มมาก งั้นเอาตัว Flip นี่แหละค่ะ
ได้แล้วครับลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
ยินดีให้บริการครับ
ว้าว นี่ค่ะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบริการดีๆค่ะ จาก Samsung Finance Plus นั่นเองค่ะ ผ่อนง่ายๆ ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้บัตรประชาชนแค่ 1 ใบก็สามารถผ่อนได้แล้ว แล้วก็อนุมัติไวมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถแวะมาได้เลยค่ะ ที่ Samsung Experience Store ทุกสาขา